สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณภูษณิศาใจตรงนะคะ หรือว่าพี่แหม่มนะคะ ซึ่งเป็นผู้ฝึกวิชามโนสัมผัสของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง โดยมีอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดวิชานี้นะคะ พี่แหม่มคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้พี่แหม่มแชร์ประสบการณ์นิดนึงก่อนฝึกนะคะ ก่อนฝึกปฏิบัติแนววิชามโนสัมผัสเนี่ยพี่เคยปฏิบัติอะไรมา ฝึกแล้วเป็นยังไงหลังฝึกแล้วเป็นยังไงพี่ช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนฝึกก็ไม่ไม่ไม่เคยไปเรียนที่สำนักไหน ฝึกวิชาอะไรก็ทำบุญปกติธรรมดา
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เข้าวัดที่ว่าไป ฟังเทศน์ฟังธรรมนุ่งขาวห่มขาวไม่ได้ทำเลย
ค่ะ
ก็พอดีพี่มิน อ่า ได้ได้ได้รับเชิญพี่พี่ประสินชวนไป ก็ ไปเลยตัดสินใจไปเลยไม่ไม่ไม่เคยฝึกวิชาใดเลย ก็พี่มินชวนปุ๊บก็ไปปั๊บ
ค่ะ
ไปถึงก็ยังไม่รู้อะไรเลย ก็ฝึกมากับอาจารย์เบิ้ม ทีนี้ฝึกฝึกมาเพิ่มมาถึง ขั้นขั้นที่หนึ่งก็ยังก็ได้มั่งไม่ได้มั่งคือ เอ่อกระทบบ้างไม่กระทบบ้าง
ขั้นที่หนึ่งทำอะไรบ้างคะพี่แหม่ม
ก็ให้ที่อาจารย์ให้กำกำเทียน
ค่ะ
ก็ยังยัง ยังกระทบบ้างไม่กระทบบ้าง
ค่ะ
ก็เอากลับมาฝึกที่บ้าน ตอนนั้นไปฝึกที่วัดเขาไม้แดง เอากลับมาถึงที่บ้านก็ เราลูกศิษย์อาจารย์เบิ้ม ฝึกฝึกที่ไหนฝึกที่นั่น ล่องรู้ให้เห็นจริง
ค่ะ
ก็เอาเอากำเทียน ก็เอาเทียนใส่ ยางหนังยางพลาสติกรัดแล้วก็กำตลอดเวลา
ค่ะ
ก็ลองทั้งทั้งปูใหญ่แล้วก็ปูโตจนกระทบได้ กว่าจะได้ก็นานเหมือนกัน
ค่ะ
พอเข้า หลักสูตรสองจนเข้าหลักสูตรสองจนผ่าน
หลักสูตรสองทำอะไรคะพี่หลักสูตรสอง
อ่าลงเทียน
ลงเทียนเอาอะไรมาลงคะพี่
ตอนตอนที่ลงเทียนนั้น เอาเอาเทียนเอาเทียนอาจารย์ให้ลงเทียนขาวกับเทียนแดง
ค่ะ
ให้ให้ให้ตั้งกั้นห้อง ส่งระยะไกล
อืม
ระยะใกล้นี่แหละค่ะแต่ว่า ค่อยๆส่งโอ้โหตอนฝึกทีแรกนี่ฝ่าจะได้ แต่รุ่นรุ่นรุ่นนั้นรุ่นเดียวกันเพชรบุรีเนี่ยโอ้โหแบบ กว่าจะได้นี่ก็นานพอควรกว่าจะสุดดีได้
ค่ะ
แต่เพราะมันจะก็เกิดเหตุตอนที่ว่าเพราะว่าฝึกฝึกได้แล้วอาจารย์ให้ห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้ก็กลับไปฝึกที่บ้านไปฝึกที่บ้านเนี่ยมันก็เกิดเหตุ ตอนที่ มันมีเรื่องหลายเรื่องที่มันผ่านมาหลายๆเรื่อง ประสบการณ์มันมีหลายอย่างพอมาผ่านเข้ามาจุดนี้ ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะถึงจุดนี้ก็ มีมันโผล่ขึ้นมาว่าเอ่อ เป็นมะเร็งนะข้างฝาเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมข้างฝา
อืม
ตอนนั้นก็เล่าให้แฟนฟังแฟนเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครเขาพูดกัน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนนะ เปิดเทอมเนี่ยให้พาไปตรวจมันเป็นจริงๆเขาก็ยังเอ็ดว่าเรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครเขาพูดกัน
ค่ะ
เพราะว่าเลยเลยมาส่งเดือนโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยเพราะเราทำธุรกิจขายให้เช่าเตียงผ้าใบเพราะว่าเปิดเทอมก็จะไม่มีคนสาคนละก็พา ไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บก็ หมอเขาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
พออีกอาทิตย์หนึ่งก็หมอสรุปเลยว่าเป็นมะเร็งเต้านมข้างฝา
อืมค่ะ
คุณหมอก็เลยว่าอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยว่าเงี้ยหมอช่วยเอาไหม หมอเอาที่หมอ หมอก็หมอว่าว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องจริงตายอนาถตายอนาถบอกหนูเชื่อ เขาเห็นว่าเราเนี่ยขำ
ค่ะ
หัวเราะขำไม่ได้ว่านั่งเศร้าเหมือนคนอื่นไม่กลัวเหมือนคนอื่น
เออไม่ไม่ได้กลัว ค่ะ
หมอก็เลยว่าหมอเดี๋ยวหมอช่วยหมอเขาเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่แล้วหมอเขาช่วยหมอปกติหมอเขาจะไม่ผ่าใครหมอเขาผ่าให้เซ็น
ค่ะ
ก็เสียสามสิบบาท
ค่ะ
ไม่ต้องเสียอะไรเพราะมาเข้าตอนตอนลงลงตอนนั้นลงเทียนที่อาจารย์อะเวลาพาเนี่ยเราก็จะนึกถึงปู่ใหญ่
อืม
ตอนตอนแรกก็นึกถึงปู่โตก่อนปู่โตยังยังไม่นี่เท่าไหร่นะ ใจเรายังไม่นิ่งแล้วก็นึกถึงผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ช่วย นึกถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พอเราผ่านี่เราก็ผ่านตลอดไม่มีไม่มีเรื่อง
อืม
ไร้คาดฝันใดๆทั้งสิ้นพอผ่านเสร็จก็พักตัวไม่นาน ก็ขอหมอกลับบอกหมอขอกลับบ้านนะ ก็หิ้วลูกระเบิดสองลูกกลับบ้านไปด้วย
อืมค่ะ
หมอว่าเงี้ยแล้วถ้ามันล้นก็ไปถ่ายที่โรงพยาบาลชะอำถ้าไม่ล้นก็ค่อยกลับมาเปลี่ยนที่โรงพยาบาลเพชรบุรี
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จนไปตรวจหาหมอที่โรงพยาบาลเพชรบุรีก็ หายไม่มีไม่มีอะไรไม่มีนี่กลับมาก็ทุกวันนี้ก็ยังไปหาหมออยู่
ค่ะ
ก็จนจนมาเข้าหลักสูตรลงเทียนลงเทียนก็มาเจออีกซื้อบ้าน ซื้อบ้านคนไม่เคยเป็นหนี้
ค่ะ
ซื้อบ้าน ซื้อบ้านก็เป็นหนี้ทีนี้ว่าเวลาเราส่งเนี่ยมันก็ส่งเยอะตอนตอนที่ว่าซื้อดีๆแล้วก็ยังมีคนเช่าดีอยู่ เพอนี่ปุ๊บก็ซื้อมาได้สักประมาณ แค่สองสามเดือนอ่ะเขาปิดถนน
อืมค่ะ
ปิดปิดมันมันเป็นถามันเป็นทาวน์เฮาส์ลงลงหาดเขาปิดเลยปิดตายเลยเออนึกในใจเออ เอ่อคนที่เขาขายเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นกรรมของเธอเออกรรมของกูก็กรรมของกู เออก็เลยนิ่งไม่ทำอะไรเลยไม่ปล่อยให้เช่าไม่ทำอะไรก็ปล่อยปล่อยไปอ่ะ เพราะว่ามันเป็นความมันเกิดความเครียดสะสมพออาจารย์ให้ลงเทียนปุ๊บ มันเกิดความเครียดอ่ะนอนไม่หลับพอตีพอเข้าตีหนึ่งเริ่มตีสองเนี่ยก็เลย เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสลงเทียนเลยอัดอัดอัดบารมีปูใหญ่ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็มันมันยังเครียดอยู่ก็อัดปุดใหญ่เสร็จ
ค่ะ
ปูดเดียวมันเต็มเลย มันรู้ด้วยตัวเองว่ามันเต็มพออัดปูใหญ่แล้วอัดปุดโต
ค่ะ
ลงบารมีตัวเอง แล้วก็ลงบารมีทางไกลอาจารย์เบิ้มพอลงพอลงเสร็จมันดังบุ้ม ในจิตเนี่ยมันโล่งโปร่งเบาสบายแล้ว
ค่ะ
เรื่องเครียดหายหมดไม่เครียดแล้วจากเรื่องนั้นก็ไม่เครียดมา ก็หมดหมดเรื่องบ้านก็ก็ยังยังยังทรงอยู่แต่ว่าไม่มีความเครียดแล้ว
ค่ะพี่แหม่มพี่แหม่มที่บอกว่าอัดอัดเนี่ยพี่แหม่มอัดอะไรน้อมอะไรเข้ามาแล้วอัดอะไรลงไป
คน น้อมน้อมบารมี
อ่าน้อมบารมี
อันอันอันแรกที่ลงก็
ค่ะ
ปูโต
ค่ะ
เทียนขาวเทียนขาวที่อาจารย์ให้ฝึกอะมีเทียนขาวเทียนแดงบารมีตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บารมีทางไกลส่งอาจารย์ใช่น้อมน้อมเข้าที่ตัว
คือน้อมบารมีเข้ามาที่ตัวเราเข้ามาที่จิต
เข้าที่จิตเรา
แล้วถึงจะส่ง
แล้วก็ส่งลงลงเทียนเลย
นั่นคืออัดของพี่
อัดอัดทีเดียวเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เสร็จเพราะตอนเช้าอาจารย์ ที่นี่ก็รู้อารมณ์เขาลงมาอ้าวเต็มแล้วเลยก็ไม่รู้แต่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไม่รู้จะทำไงแล้วอะเพราะมันมัน
ค่ะ
มันเกิดความเครียด มันเกิดความเครียดแล้วเราว่าเราฝึกฝึกวิชานี้มาก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วมันก็ได้ผล ก็ทำให้เราเนี่ยหายเครียด จนมา เข้า หลักสูตรสาม ก็เกิดเหตุอีก
หลักสูตรสามคืออะไรคะพี่
ตอนตอนนั้น เดี๋ยวก่อนนะก็ต้องนึกก่อนกระทบ
กระทบกระทบ กระทบรู้
กระทบรู้
ก็คือกระทบบารมีนะคะพี่กระทบรู้บารมีค่ะ
มันมีมันได้ ฝ่าฝ่าฝ่าจะได้เหมือนกันนะเพราะเวลาเวลาติดขัดอะไรก็ เหมือนจะ มี เพราะติดขัดก็จะน้อมบารมีผู้ใหญ่ ผู้โตก่อนเพื่อเพื่อให้ขนอมมันเข้าในจิตเราเนี่ยฝ่าจะเข้าก็ได้นานเหมือนกันเข้าที่แรกก็เข้าที่มือเข้าที่มือก็แค่สัมผัสคนอื่นเขาจะสัมผัสกันหมดแล้วแต่เราอะยังอยู่ที่มืออยู่
ค่ะ
ก็บอกจะไปเพื่อว่าไปวัดเขาไม้แดงเรื่อยๆก็ประสบการณ์พี่ๆทั้งหลายก็ เรียนรู้เขาเขาเล่าให้ฟังเสร็จเราก็เอามาทำตาม ก็ได้เข้าถึงจิตพอจะเข้าถึงจิตก็เราเหมือนกับอาจารย์พูดแหละเอ่ออย่างคนอื่นอ่ะเขามีบารมีมาแต่เราอ่ะมันมีกรรมกรรมมันฝังกั้น เหตุที่เกิดแต่มันเยอะมาหลายอย่างพอเราจะผ่านมาแล้วเป็นขั้นๆคนในปัจจุบันเนี้ย ย้อนกลับไปดูแล้วแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยโอ้โหสุดยอดเหมือนกัน พอจะผ่านมาได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ประทับใจอะไรมากคะในวิชานี้
ก็ได้จากจากเป็นคนที่ว่าใจร้อนมุทะลุ อ่าไม่ยอมหักยอมหักไม่ยอมงอ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ ช่างแม่งอย่างเดียว
ค่ะ
ช่างมันช่างหัวมันไม่ทำอะไรเลยปล่อยวางเอ่อจะจะเรียกว่าวางถ้าทีเดียวก็ไม่ได้หันหลังให้ดีฝ่าเรียกว่าหันหลังให้
ปล่อยวาง ค่ะ ค่ะ ตัดเลย
ตัดเลยเพราะว่าถ้าว่าเราเป็นคนที่ว่าโอ้โหแบบ
อืม
เหมือนนะถ้าถ้าโกรธกับแฟนเนี่ยถ้าพูดไม่แค่พูดไม่ถูกหูอะก็จะโกรธประมาณสองเดือน
ค่ะ
ถึงจะพูดกันอะถึงจะมาง้อไงก็ไม่พูดไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะไม่พูดเลย
ค่ะ
โกรธกันโกรธกันมาบางทีเป็นสิบสิบปีเดี๋ยวนี้เพราะว่าพูดคำคำว่าเกิดโมโหไหมมีเกิดเกิดแล้วรู้ไหมรู้รู้ที่จิตดูที่จิตว่ารู้ไหมรู้ว่าโกรธรู้แต่โมโหขึ้นไหมหันหลังให้ก็จบก็ก็ก็หันกลับหันก็หันหน้ากลับมาก็คุยได้เลย
ค่ะ
ยังยังเมื่อก่อนทำไม่ได้ถ้าโกรธต้องโกรธตอนเดี๋ยวตอนนี้มันไวไวฟาเก่ายังเมื่อก่อนเนี่ย
แสดงว่าวางเร็ว ค่ะ
ต้องสองเดือนสามเดือนเป็นปีบางคนที่สิบปียี่สิบปีเนี่ยที่เขายืมเงินไปไม่คืนอะไรเงี้ยทุกวันนี้นะเขาเรียกปุ๊บก็หันปั๊บไม่มีโกรธแล้วเพราะว่ามันคลายมันคลายเราฝึกวิชาเนี้ยได้อะมันคลายเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันน่ะ
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดความปิติสุขกับลูกน่ะ อ้าวก็เยอะเพราะว่าถ้าเหมือนเขาเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานั่นแหละ
อืม
เราก็มาพลอยถ้าเขาพูดมาปุ๊บ เราก็นิ่งนิ่งแล้วฟัง อันไหนที่ไม่ไม่เข้าทำนองคงทำก็สอน อันไหนที่นี่ก็ตะล่อมตะล่อม
ค่ะ
ถ้าไม่เมื่อก่อนนะโอ้โหเมื่อก่อนตีอย่างเดียว ลูกเนี่ยไอ้คนโตเนี่ยพูดเลยว่าโอ้โหแม่ไป จนคนตอนเนี้ยไม่ตีใครแล้วไม่ไม่ด่าไม่ว่าด้วย หันหลังให้ถ้าพูดไม่ถูกหูหันหลังให้อย่างเดียวคือจบ ก็หันมาพูดพอหันพออึ๊บอึ๊บเสร็จหันหลังมาหันหน้ามาก็คุยกันได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ดีดีดีจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะ ไม่ได้ประสบได้วิชานี้ไปอ่ะใช้กับชีวิตประจำวันอ่ะ ได้ดีมากกับคนคนงานใกล้ๆกับกับผู้ร่วมงานหรือว่ากับคนที่ว่าเขาเข้ามาหาเรื่องเราเนี่ยเราสามารถตัดฉับได้เลย
อืม
อย่างอย่างอย่างหนูไข่เตียงเนี่ยนะ ก็จะมาอวดบารมีเนี่ยอย่างมันซื้อก็เจอเป็นในพัน
ค่ะ
จะมานั่งเตียงนั่งเตียงราคาแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยอ่าฉันเป็นในพันฉันเป็นจ่า จ่าไม่มีตังค์หรือไงมาพูดท่าเนี้ย
อืม
ก็เลยว่าเอออ่าหันหลังแล้วก็ตามสบายค่ะจบ แล้วแค่นั้นเรา
ค่ะ
มันตัดได้ไวจริงๆเราใช้วิชานี้นะ ใช้กับหลายๆเรื่องอะประสบการณ์มานะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็สบาย
ค่ะอยากจะให้พี่แหม่มช่วยแนะนำน้องที่จะมาฝึกวิชานี้ค่ะ ที่กำลังลังเลสงสัยว่าจะฝึกดีไม่ดีนะวิชามโนสัมผัสพี่แหม่มพอจะแนะนำได้ไหมคะ
วิชานี้นะคะถ้าถ้าใคร คิดจะมาฝึกวิชานี้ต้อง ซื่อตรงคือใจจิตตรงตรงมั่นคงมั่นมั่นมุ่งมั่นว่า อ่ะเอาให้จริง ฝึกไปก่อน ทำบางคนเนี่ยจะกระทบรู้หรือไม่กระทบรู้ต้องฝึกด้วยจิตใจที่มั่นคง เพราะ ทำจริงถ้าทำไม่จริงก็จะไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
ต้องต้องมีใจมั่นก่อน
ค่ะ
คนมาที่แรกก็จะแบบลังเลลังเลแต่ถ้าคุณคิดจะทำให้ ให้จิตใจนี่ทุกวิชาต้องฝึกไปก่อน
ค่ะ
ต้องฝึกด้วยใจมั่นคงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่แหม่มมากนะคะ ที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่แหม่ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ